ไหวเปล่า
ได้ออกมาก่อน
โอ้ระวังพื้นเป็นรอยนะ ตุ๊กคิดว่าอันเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยคุณอยู่ตรงโน้น อันเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้
เรา
เวลาถ่ายมาเนี่ยมันก็จะเป็นเขียว
ตู้อยู่ด้านนี้ตู้ตีประมาณนี้นะแค่พอเปิดประตูมามันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เดินอย่างนี้ แล้วก็มาโค้งเข้านี่นึกออกปะ
ไม่ออกอ่ะไม่ออกอ่ะ
Really good at
นั่งเลยลูกเตรียมกินแต่นี่
ไม่เป็นจิ้งจกนะ
ไม่ใช่วันนั้นเราต่อ
ต่อ
Minecraft มันเรียกจริงๆเขาเรียกชื่ออะไรนะ
Minecraft
Minecraft ที่เราใช้กาวยูฮูติดอะแล้วเนี่ยคือตัดไว้ในนี่เขาเก็บไว้แล้วใส่ถุงไว้อย่างดีแล้วเขาทำหายหาไม่เจออยู่แถวนี้แหละโวยวายมาดูตอนนี้เจอเป็นไง
ไมค์เขา
Daddy!
แล้วตอนนี้เป็นไงทำไมถึงไม่เอาแล้วอะทำไมถึงบอกกันทำไมไม่เอา
เพราะว่ามีแหละ
โอเค ก็จริงห้องนี้ใช้ถ่ายหลายทีแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็จะไม่ค่อยเห็นภาพกว้าง
ห้องนี้จริงๆแล้วเป็นห้องเปล่าๆแล้วก็มีห้องน้ำเนี่ยเราก็รื้อออกหมด เราอยากให้มันเป็น home cafe แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นห้องที่มีความสงบมากที่สุดในบ้าน
ก็คือมันคือห้องเก่าที่เรา renovate แล้วใช้โครงสร้างเดิมวันนี้จะมาพยายามจัดให้มันดูสมบูรณ์ขึ้นเคยมีคลิปหนึ่งที่นั่งตรงนี้แล้วแดดเลียเข้าหน้าแดดส่องซึ่งตอนนั้นไม่มีม่านตอนนี้มีแล้วนะครับข้างๆก็จะเติมสวนไว้ไม่งั้นก็ติดกำแพงก็เลยมีสวนริมกำแพงเล็กๆก็มีปลาอยู่ทดลองมาอยู่กันสักหลายเดือนแล้วมันก็จะวิ่งขนานยาวไปเลย แล้วดู ดิเห็นรากมันไหม
อ๋อ
ต้นไม้นะครับพยายามหนีตายจนตอนนี้ราก
จุ่มน้
ได้จุ่มน้ำแล้วเขาก็แตกเพราะฉะนั้นต้นนี้จะไม่มีทางตายเพราะว่าได้น้ำอย่างเต็มรูปแบบอ่ะปิดก่อน อันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์มันเพิ่มพอมันลุยเข้ามาเริ่มติดบ้านเราก็เริ่มรู้สึกเป็นวัชพืช ลายก็ตุกเลือกเองทุกอย่างตุกจัดการเองหมดแม้แต่กระทั่งอันนี้ยังมีฟังก์ชันคือที่มันแคบมากเอาไว้เก็บแก้วได้ขนาดของห้องนี้ไม่กว้างมากนะครับประมาณ10กว่าตารางเมตรเท่านั้นเดี๋ยวเราจะโยกโซฟาเลยจะจัดห้องใหม่หลังจากที่เรากินบุฟเฟ่ส้มตำเสร็จให้ดูก่อนมีอะไรบ้างตอนนี้มีแอร์แล้วอันนี้เป็นแอร์ที่ติดไม่นานนะครับเป็นของ Haier นี่เป็นแอร์ Haier UV Cool Series รุ่น VRWA มีข้อดีอย่างหนึ่งที่ชอบมากตัวอันนี้คือรีโมทเนาะทุกคนคงรู้จักรีโมท อ่ะมันมีหนูจะทำอะไร
เดี๋ยวให้กดเดี๋ยวพ่อให้กด
เดี๋ยวให้กดปิดเหรอปิดจะไหมอ่ะ
หนาว
งั้นพ่อกดปุ่มนี้ได้ไหมหนูกดปุ่มนี้หนูกดปุ่มนี้มันจะตรงกลางมันจะดับหนูกดปุ่มนี้มันจะดับเลยอ่ะกดเลย
โอ้ยเลยอ่ะ
โอเคดับละเขาบอกเขาเย็นแอร์มันฉ่ำไปหน่อยปุ่มที่เรนนี่กดอ่ะมันคือ self cleaning ก็คือมันจัดการล้างตัวเองง่ายๆในปุ่มเดียวพอ20นาทีผ่านไปเนี่ยมันก็จะโอเคละคนในครอบครัวของเราก็จะได้รับอากาศที่สดชื่น ดีไม่ต้องเรียกช่างมาล้างแอร์บ่อยๆแล้วเครื่องนี้รับประกันยาวนานสูงสุด10ปีนะครับ Air Haier รุ่นนี้แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายทั้งเทคโนโลยีช่วยฆ่าเชื้อไวรัสท่อน้ำยาแอร์ที่ทำจากวัสดุทองแดง 100% แล้วก็ควบคุมการทำงานผ่านแอป Hi Smart อันนี้คือสัญญาณเน็ต
เชื่อม Wi-Fi ผ่าน
ใช่ไหมเชื่อม Wi-Fi ผ่านในมือถือก็สามารถสั่งได้เลยใครสนใจก็หาซื้อได้ทางห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับทั่วไปแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
Is this Japanese tea?
ให้มันแบบเนียนอะ
ให้ไม่เป็นเม็ดๆใช่ไหม
ไป
That's okay, yeah.
Is it done yet? Is it done yet?
โอ้
โอ้
อืม
Oh,
เข้มข้นมาก
Mommy, I want the cocoa that you used to make for me.
เออ อะไรนะ
I want the cold cocoa you used to make for me.
อะไรโคโค่
โค้กจะเอาโค้กใช่ไหม
My cold cocoa.
โกโก้เย็นเหรอ
โกโก้เหรอ
โคโค่โค่
โอ้
Cocoa, cocoa, cocoa.
อะไรนี่นั่ง
Cocoa.
เอาไหมหนูไม่ชอบกุ้ง
No.
จินเป็นเด็กที่ไม่ชอบกุ้งไม่ชอบอาหารทะเลอ่ะ
Ew, ew, ew. No, I don't want it anymore. I like salmon.
เอ้ากินกุ้งไม่ใช่เหรอ
I like salmon.
เสียดายจริงๆเลยอ่ะ คนไม่ชอบอ่ะ
But seeing its guts spread out, I don't want it anymore. Weird.
ทำไมอ่ะ
โอ้ยน้ำจิ้มน่ามาก อืม
อร่อยไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะจัดห้องกันกินเสร็จเราจะจัดห้องนี้ให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้นะครับ
No!
อ่ะ
Yeah.
ฮึบ
โอเคฟังก์ชันที่เราเตรียมไว้ตอนแรกคือเลื่อนจากประตูจากห้องนั้นมาใช่ไหมตรงนี้มันจะมีเสาแล้วก็เลยว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินสำหรับ
Dad.
แจกเข้ามาตรงพื้นที่ต่างๆแต่ตอนนี้มันกลายว่าตรงกลางมันคือทางเดินผ่าห้องซึ่งห้องมันแคบอยู่แล้วพี่ก็เลยคิดว่าเราจะเอาโซฟาตรงนี้ย้ายไปเข้ามุมนู้นมันควรจะอยู่ตรงนี้ ยาวๆสมมตินะพี่เดินแบบนี้ไม่เข้าเลี้ยวเข้าแผนที่
โซฟาจะอยู่นี่แทน
ก็เข้ารูนี้เพื่อจะมาเจอโซฟาอาจจะนั่งแถวๆนี้แล้วก็โซฟายาวตรงนู้นแล้วตรงนี้จะเป็นทางเดินโล่งๆสามารถเดินดูปลาได้จุดประสงค์คือห้องนี้คือตุ๊กอยากได้แสงสว่างเยอะๆซึ่งอันนี้ไม่ได้เปิดไฟเลยสว่างเพราะว่าตรงนี้มันคือทิศตะวันตกแดดมันจะเข้าตรงนี้แรงมาก
ช่วงบ่ายจะแบบพุ่งมาก
โอ้โหมันจะสะสมความร้อนเต็มที่เลย ไปกินไหมกินทั้งหมด
แม่กินแม่ยังกินอยู่
แม่ลองสูตรนี้มันกินใหม่ใหม่ยังกดปุ่มล้างไปสูตร
โอ้เหมือนกลิ่นโรงแรมใหม่เลย
เฮ้ย
เคยเอาหัวมุดไปที่ช่องแข็งปะ
ตุ๊กเคยเหรอ
กลิ่นเย็น
เคยตุ๊กชอบ
จริงปะ ตุ๊กโคตรแปลกเลย <laughs> มึงในช่องแข็งจินลอง รู้สึกเหมือนกิน ลองตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
จมูกตัน
ลองทีนึง <laughs> ลองทีนึง มันฉ่ำไหม
เย็น
มันเหมือนข้างบนไหม เอาไหนดีกว่า ตอบจริงๆเลยนะนี่คือจริงๆเหรอโอเคตอนนี้เราจัดห้องแล้วใครจะช่วยพ่อจัดห้องบ้าง เดี๋ยวไหนของที่เราไม่ใช้เราออกเราไม่เอาหาลังมาเราจะเก็บของ
มี
รังคืออะไรอะคะ
ที่
ลังคือกล่องแบบเนี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย ลัง
มี
โอเค เราจะเริ่มเก้าอี้นี้ออกไปก่อน
ส่วนเกินจากข้างนอกมา
บ้านนี้เสียมีข้อเสียก็คือไม่มีห้องเก็บของ อ๋ออีกอันนึงที่ดีมากเลยก็คือพื้นนี่เป็นแบบคล้ายๆเหมือนกระเบื้องยางดีมากเพราะว่า texture เวลาขาเราสัมผัสกับพื้นมันอะเนี่ยอันนี้ปูแบบก้างปลาแล้วไม้ค่อนข้างจะเป็นลายที่มันแรนดอมหน่อยเราไม่เอาอันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่อันนั้น อ๋อหิ้งพระค่ะ
โอเคงั้นพี่ว่าอันนี้เก็บ ไอ้พวกนี้ลงไปเลยลงลังไปเลยอันนี้อีกนานกว่าจะถึงใส่ไปก่อน
ของคริสต์มาส
ไปใน ของคริสต์มาส
อ๋องั้นเรา turn ไว้ตรงไง
ไม่เทิร์นไม่ได้ห้องนี้ก็จะเละห้องนี้ไม่ควรเป็นห้องเก็บของเนี่ยไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ
กระเป๋าเก็บความเย็น
ไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ขาต้นคริสต์มาส
เนี่ย
ของคริสต์มาสหมดเลยค่ะเหมือนเป็นแบบล้อมต้นคริสต์มาสแล้วเราไม่มีที่เก็บ
พี่ว่าบางอย่างเราก็ต้องแบบเอาไปบริจาคเอาไปขายมือสองทิ้งหรือก็ให้คนอื่นให้เลยอย่างเงี้ยหายไปเลย นี่ไปที่ร้านก่อนเดี๋ยวนะ ดูดิวันนั้นมีพายุมาต้นไม้นี่ก็ล้มแล้วก็ดูซากดู
ไม่ไปไหนคะ
ย้ายไปนู้นก่อนเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปไว้ตรงนี้ไง
นั่งอ่านหนังสือชิลเลยอย่างนี้
เฮ้ยหลบออกมาได้แล้ว เฮ้ยเขาจะเลื่อนไปทางนู้น
ไม่นี่อยู่ด้วย
ไม่ได้มันหนักขึ้นลูกลงมาเร็วๆมาช่วยพ่อจริงๆหนูควรจะมาช่วยพ่อดันนะเนี่ยไอ้นี่เอาออกไงเนี่ยหรือเลื่อนได้เลย
มันแยกชิ้นกันค่ะ
เลื่อนได้เลยป่ะ
ใช่
แตกแล้วโดนความร้อนทำสีพ่น
ไม่รู้จะซ่อมไงเนาะพี่
ก็ต้องไปพ่นสีใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องซ่อม
ไหวเปล่า
ได้เอาออกมาก่อน
แยนี่
พื้นเนี่ยแข็งแรงมากพอมันไม่ใช่ไม้จริงอ่ะมันเลยไม่
โอ้ ไม่เป็นรอย
เป็นปึ๊บ ตรงนั้นเป็นโคมไฟได้จะโคมไฟตั้งตรงนี้ก็ได้
อ๋อเหลือตรงนี้ไว้เหรอคะ
อยากลองเปิดม่านอ่ะมันต้องเห็นวิวข้างนอกอ่ะน่าจะไปเก็บ
ได้เปิดม่านได้เราจะไม่ชิดมากขยับมาหน่อย
ได้ได้ได้
โอ้ระวังพื้นเป็นรอยนะ โอ้มันติดปลั๊กข้างใต้อ่ะ
พี่หมิงยกไม่ไหวอ่ะ
หนักมากหนักเหมือนกัน
Oh my god
มีเขียวๆที่มุมดูสดชื่นยังมุมนี้
เฮ้ยมันแปลกมากนะนี่มันไม่ควรเป็นแบบนี้ปะ
มันควรอยู่งั้นแหละไม่งั้นก็อยู่อีกด้านหนึ่ง
ไม่มันควรจะมีพื้นที่เขาอีกอ่ะ
อุ๊ย
เอาหัวเราะอีก
แทนที่จะรู้
เอา
ตุ๊กคิดว่าอันเนี้ยควรอยู่ตรงนี้อันเนี้ยควรอยู่ตรงโน้น ไอเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงมุม corner ไหนสัก corner นึง
ใช่ดิ
ใช่แต่มันไม่ควรอยู่ตรงนี้
มันมีได้อีกทางหนึ่งคือตัวนี้อยู่ตรงนี้
นอนดูปลา
ไม่อันเนี้ยควรอยู่ตรงนี้เวลาถ่ายมาเนี่ยมันก็จะเป็นเขียวเลยไงเป็น
เรา
ก็คือที่เดิม
background แต่ถ้าเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเวลาถ่ายมาก็
งั้นก็อยู่งั้นก็เหมือนเดิม
พอกลองคิดดูนะว่าเราถ่ายตรงโซฟาใช่ป่ะเหมือนแบบทำพอดแคสต์เนี่ย
อ๋อ มันจะย้อนแสงไหม
คุณลุงก็จะ
ไหน
มันมีม่านปิด
อ๋ออาจจะเห็นคุณลุง
ไม่เราอยากให้เห็นธรรมชาติไง
แต่ต้องดูแลนะพอเอานี้ไปปิดอ่ะมันไม่ได้ดูแลมันเริ่มเห็นป่ะต้นไม้ตายแล้วเนี่ย นี่
มันไม่แปลกหรอ
เนี่ยไม่แปลกนะ แต่ว่าต้องมีอะไรมาอยู่ตรงนี้ต้องมีโต๊ะสี่เหลี่ยมมาอยู่ข้างหลังนี้เล็กๆไว้วางของวางอะไรที่นี่มันขาดที่วางของไม่มีชั้นเลยกระจกรอบด้านเลย
อ๋อ
เป็นสเปซที่อยู่ไม่ได้จริงถ้ามันขาดชั้นวางของขาดตู้เก็บอ่ะมันจะรก
เลยนี่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าที่แบบ
โซฟาคุณอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่
โซฟาอยู่ข้างบนไม่ได้สิ
มันก็จะเป็นแสงมันจะเป็นแบบเนี้ย
ไม่งั้นที่เพิ่งต้องปิดก่อนถ้าอย่างนั้นนะ
หรือถ้าปิดม่านใช่ไหม สมมติสัมภาษณ์เรนนี่ค่ะ มันจะเป็นยัง
ไม่แล้วเราจะปิดม่านตลอดเวลาเหรอ
ก็เปิดได้ก็ดึงเปิดจะเอาด้านนู้นก็ได้เรื่องกับพี่ไม่ย้ายแล้วนะ
เออ
ทุกคนดูปัญหาตรงนี้ก่อนปัญหาคือตรงเนี้ย ออกประตูเข้ามานี่ใช่ป่ะหน้าที่ก็คือเลี้ยวออกไปตรงลานซักล้างตรงนี้แค่ตรงนี้ถูกไหมตรงนี้ต้องมีอะไรตั้งแน่ๆ
ต้องมีโต๊ะ
เป็นตู้เตี้ยนะห้ามเป็นตู้สูงตู้เตี้ยให้เห็นกระจก
เตี้ยยังไง
ตู้เตี้ยก็คือตู้อย่างนี้ ประมาณไม่เกินแบบ
เอาไว้ทำอะไร
70-80 วางของเก็บของเพราะว่ามันเฟอร์นิเจอร์มันมาก่อนไงมันเลยเป็นแบบนี้
ทำไงดี
คือเฟอร์นิเจอร์อ่ะมันต้องถูกวัดแล้วก็เลือกที่มันเหมาะมาตรงนี้ยังไงก็ต้องมีตู้วางของตรงนี้แล้วตรงนี้นั่งดูนั่งอะไรไปได้สมมติตุ๊กนั่งตรงนี้ใช่ไหมตุ๊กเปิดม่านตุ๊กก็เห็นวิวข้างนอกข้างหลังเป็น back วางของได้ตุ๊กเอื้อมมาวางของข้างหลังได้ตู้จะสูงประมาณนี้อ่ะตุ๊กจะเปิดม่านอย่างนี้ใช่ป่ะตุ๊กเปิดอย่างนี้มันมีโต๊ะไม้อยู่เนี่ย
เตี้ย
เตี้ยวางเงี้ยสวยแล้วตรงนี้สวยแล้ว
ไม่แต่อยากได้ตู้วางอันเนี้ย
ถ้างั้นต้องมาจัดตู้อยู่ด้านนี้ตู้เตี้ยประมาณนี้นะไม่เกินนี้เสร็จแล้วคราวนี้พอเปิดประตูมามันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เดินอย่างนี้ เลี้ยวตรงนี้ตรงนี้วางไม่ได้แล้วปล่อยไม่ต้องวางแล้วก็มาโค้งเข้านี่นึกออกปะ
นึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออกอ่ะ
You're really good at holding it.
ปัญหามันคือตัวนี้ใหญ่เกินไปจริงๆอ่ะตรงนี้สามารถวางตู้เตี้ยได้อีกอันหนึ่งไมโครเวฟยกมาตรงนี้ได้เหมือนกัน
หรอมันตรงนี้มันไม่แคบไปเหรอคะ
ก็ไม่เดินตรงนี้ไง
อ๋อเดินตรงนี้แทน
ใช่ก็เดินตรงนี้ปึ๊บมันสุดแค่ตรงนี้ตรงนี้เป็น pantry เดินเข้ามาปุ๊บอ้อมเข้านี่ทีเดียวอ้อมนี่แล้วตรงนี้ก็เข้าตรงนี้เลย
นึกไม่ออกจริง
ทอดสเก็ต
โอเค
สรุปยังไง
เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน
ปิดคลิปคือไม่ได้จัดเลยนะ
ทำให้เราเห็นปัญหาว่าจัดต่อไม่ได้สรุปก็คือ1พอเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาก่อนมันไม่ match กับขนาด
อันนี้เล็กสุด
คือต้องเลือกตัวหนึ่งอ่ะถ้าตุ๊ก
เป็นเมน
เอาตัวนี้หรือเอาตัวนี้
อันเนี้ยเล็กสุดเท่าที่เขามีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตุ๊กเลือกตัวหนึ่งเอาตัวนี้หรือตัวนี้คือเฟอร์นิเจอร์สองอันนี้
โอ้ ชอบทั้งคู่
มัน เหมาะกับห้องที่กว้างกว่านี้พอมันโดนเสาปุ๊บอ่ะมันจะดูแคบอันนี้คือขี้เกียจแล้วนะขี้เกียจย้ายนะ <laughs> หมดแรง
หมดแล้ว
ตรงนี้เราต้องเปิดสำหรับดูแลมันได้ต้องตัดกิ่งที่มันตายออก สมมติว่ากิ่งนี้มันยาวจริงๆกิ่งนี้ไม่ควรอยู่อย่างนี้นะมันยาว
อ๋อมันยาว
เนี้ยมันยาวไป แล้วก็เห็นไหมเราจะมีใบไม้ลงไปข้างล่างก็เป็นระบบธรรมชาติ พอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอากิ่งเนี้ยไปเช็ดแล้วก็ใส่แจกัน เขาทำการตุ๊กเช็ดใบสะอาดสะอาดแล้วใส่แจกันประดับใส่แจกันขวดอย่างนี้
ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมี
สรุปก็คือตอนเนี้ย
checklist ไปซื้อเติมเพิ่ม
ใช่มีเช็คไปซื้อแล้วดูก่อนก่อนจะซื้อดูขนาดก่อนสีก่อน match ไหมเข้าไหมเราเชื่อป่ะพอจัด space ดีๆอ่ะตรงนี้มันดูเป็นโล่งขึ้นมันดูโอเคขึ้นมาตอนแรกอ่ะมันเป็นทางเดิน
เราเชื่อป่ะ
เชื่อ
ไม่ลองดูดิถ้าตัวนี้ไม่มีนะจบแล้วเนี่ยจบเลยเนี่ย สมมติว่านี่อยู่นี่ฮะ แล้วมีพนัก
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ฝั่งนู้นดีนะ
ไม่แต่อันนี้หน้าตามันไม่ใช่นั่นเองวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเปลี่ยนครั้งสุดท้ายแต่ไม่ใช่แบบนี้เดี๋ยวจะย้ายส่งตัวนี้ออกไปแต่ว่าวางแบบนี้ได้แน่นเห็นป่ะรู้สึกแน่นเพราะมันใหญ่เกินแต่ว่ามันก็โล่งขึ้นแอเรียตรงนั้นก็คือโปร่งเลย
เนี่ยต้องหารูปให้
ต้องวัดตุ๊กอย่างนี้แหละนี่อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้คือวางแล้วสวยเลย
เตี้ยอย่างนี้เลยเหรอ วางตรงไหน
วางตรงผนังสีขาวนั่นแหละสมมตินะเราดูรูปนี้ใช่ไหมตู้เขาเรียกตู้เตี้ยๆอย่างเงี้ยคือตู้ตึกเนี้ยอยู่ที่สวยของมันด้วยตัวเองอยู่แล้ว
วางตรงนี้ สีขาวปะ
สีไม้
ได้หมดสีไม้ก็ได้ เอออย่างเงี้ยได้วินเทจไปหน่อยป่ะ
ก็
ไม่สวย
มัน
เหมาะ
ดี
มีลายอ่ะก็ได้อย่างงี้ก็ได้มีตู้ตรงนั้นเสร็จค่อยๆเติมดีอันนึงก่อนที่ชัวร์ๆคือโซฟาตรงนี้ไม่เข้าจบดีอย่างเดียวคือแอร์ตอนนี้
นะ
แอร์เย็นฉ่ำมาก
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บาย